ชีวิตติดขัดทำอะไรมักมีปัญหา วันนี้ผมพามาขอขมากรรมที่วัดกำแพงบางจากครับ เป็นวัดโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา อยู่ริมคลองบางกอกใหญ่เขตธนบุรี เป็นวัดขนาดเล็กที่มีการวางผังได้อย่างลงตัวทีเดียวครับ และตอนนี้ครับวัดเองก็มีการที่จะบูรณะพระอุโบสถนะครับ รวมไปถึงหลังคากระเบื้องด้านบนโบสถ์ด้วยครับ ใครที่อยากจะร่วมบุญก็สามารถร่วมบุญได้ตามเลขที่บัญชีของวัดที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยครับ วัดแห่งนี้ครับค่อนข้างลึกเข้าไปนะครับ อยู่ที่ซอยเพชรเกษม 20 ถนนเพชรเกษมแขวงบางจาก เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานครนี่เองครับ พอมาถึงด้านหน้าพระอุโบสถนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่เราจะมาขอขมากรรมกันนะครับ แล้วก็มีพระประธานนะครับ เป็นพระปางห้ามญาติ แล้วก็ซ้ายและขวาด้านล่างจะเป็นจตุคามรามเทพครับ ผ่านเข้ามาด้านในเพื่อนๆก็จะเจอกับจิตรกรรมฝาผนังที่มีความสวยงาม ก็ยังรักษาสภาพดั้งเดิมของโบราณสถานไว้ได้ เกือบครบถ้วนทั้งสถาปัตยกรรม และจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถ แม้จะทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ศิลปะสถาปัตยกรรมที่ปรากฏอยู่ ส่วนใหญ่เป็นผลงานที่สร้างหรือบูรณะขึ้นในช่วงของกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น พระประธานด้านในครับเป็นพระปางมารวิชัยมีพระนามว่าหลวงพ่อบุตรสราคำ พุทธลักษณะเป็นสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ซึ่งมีการสืบทอดจากสมัยอยุธยาตอนปลาย ด้านข้างพระประธานภายในพระอุโบสถครับจะพบกับโถน้ำมนต์ขนาดใหญ่นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะนำน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในพระอุโบสถแห่งนี้
เออถ่ายนี้เห็นปะ เห็นในหมอน้ำไหม
กลับไปประพรมร่างกายได้นะครับ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล แล้วก็ยังมีความเชื่อว่าสามารถที่จะช่วยแก้คุณไสยขจัดปัดเป่าภัยได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ แนะนำว่าควรจะนำภาชนะที่สะอาดมารองกลับไปเองครับ วิหารที่จะพาเพื่อนๆมาดูต่อเนี่ยนะครับก็คือวิหารฝั่งขวาเป็นวิหารหลวงพ่อบ้านแหลมจำลองครับ ด้านในก็จะมีครูบาอาจารย์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมาแล้วเนี่ยสามารถที่จะตั้งจิตอธิษฐานสวดมนต์บูชาหลวงพ่อบ้านแหลมได้ นอกจากนี้ครับยังมีเซียมซีให้กับผู้มาสักการะตามความเชื่อเป็นเหมือนสื่อกลางในการบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ใครที่จะชอบตัวเลขนะครับ สามารถมาขอตัวเลขที่นี่ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ส่วนวิหารด้านซ้ายนี้ครับ จะเป็นวิหารที่รวมพระปางห้ามสมุทรที่ว่ากันว่าเป็นพระเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยโบราณหลักร้อยปีเลยทีเดียวครับ ในบางวันครับวิหารก็จะมีญาติธรรมมาร่วมกันสวดมนต์ เพื่อบูชาพระรัตนตรัยเป็นการเสริมบารมีด้วยครับ ใครที่เป็นสายมูอยากจะเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง และร่วมบุญนะครับ สร้างพระอุโบสถก็สามารถมาที่นี่ได้เช่นเดียวกันครับ ตอนนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน เดี๋ยวครั้งหน้าไปที่ไหน เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย